สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ มาพบกับนนท์ PB ที วี นะครับ <coughs> อืม วันนี้เราจะมา เล่นเป็นไก่เหมือนเดิมครับ part สองนะเรามาดูกันว่าผม ยังไงเออเล่นยังไงยังไงเออโอ้ยอะไรยังไง ไปละผม เนี่ยโหหน้ากาก PB ซีหมดอะของผม ผมเก็บตังค์ซื้ออีกแล้ว ไอเทมก็มีประมาณนี้ฮะหลักๆอืม อาร์คเหลืออีกสองชั่วโมงแต่อาร์คผมเยอะนะ ได้อยู่ได้อยู่อาร์คอะ มา เดี๋ยวเอาอาร์คดีกว่า มืออาร์คจะเล่นคลิปยังไงโอ้ย มาดูโชว์ไก่กัน อ่าตัวละครผมเนี่ยฮะไป test กับพี่เออคือตัวละครผมเนี่ยไป test กับพี่ต้นกล้ามานะฮะอ่า เอา power นะฮะ <laughs> อยู่ที่สองเองโอ้โหจะขึ้นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ เรามาดูคลิปของต้นกล้านะฮะของพี่ต้นกล้าครับ อืมวันนี้ครับวันที่สิบครับผมสิบเดือนมิถุนายนนะเราไปดูได้ฮะคลิปของพี่ต้นกล้า ประมาณแปดเล่นแบบแปดแปดนะประมาณ ประมาณแบบ อะไรวะ คล้ายๆคลิปฮะที่ผมเล่นกันแปดอะมีเอา power มีตัวผมอยู่อ่า ผมต้องเทสเข้าแคนพี่เอาไว้ได้ครับผมอยากเข้ามานานแล้วฮะอ่ะตอนนี้เราไม่ได้พูดว่าเรามาดูกันดีกว่า ว่าผมจะเล่นยังไง มาเล่นหนุกๆห้าห้ากดเลยไม่รอ โทษการกดเลยอ่าโทษการหนี ผมเป็นไก่นะเลยต้องมาเล่นกับไก่ไก่อะ แคนผมแคนเอา power นะอ่าเปิดเทสอยู่ตอน นี้
Okay, let's go.
ใครจะเข้าก็เข้าได้นะแต่ผม เป็นตัวแคนนะผมจะออกแคนไปหาแคนอยู่อะแบบ ให้ลูกลูกทีมผมดูไปก่อนนะเดี๋ยวพอผมมีตังค์นะผมจะมาเปลี่ยนรูปแคนนะแล้วถึงจะกลับมาอยู่ยาวๆ ได้ข่าวว่าเขาเก่งกันนะ ครับผมทีมผมตัวข้อมูลเก็บไปหนึ่งตัวแล้วโอ้โหสองคิวแล้วครับผม ข้อมูลนะฮะอ่าตัวชื่อละครมึงสุดยอดเลย
All right, let's move out.
ขอคนหนักๆเข้ามาหน่อยดิอยากเล่นกับคนหนักๆอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วกัน เมาส์ผมต้องซื้อเมาส์ใหม่อะเมาส์ผมมันใหญ่แล้วมันหันยาก แหลกด้วยตอนนี้ เราจะคอยดูมันอยู่ตรงนี้
Headshot.
โอ้โห กระโดดยิง <laughs> ได้ไง โดนได้ไงวะ
Okay, let's go.
ฝั่งนู้นสามคนแล้วครับ ของผมมีสองอยู่ เพลงครับผมเปิดแค่สี่เพลงครับ เปิดให้มันวนๆไป
Headshot. Chain headshot.
ว่าไม่ได้ห้องอ่าเซิร์ฟผมนะประจำประจำเหมือนเดิมฮะสองเก้าเก้ากับสามร้อยนะเซิร์ฟผมสามสิบสองเก้าเก้ากับสามร้อยนะครับ ผมย้ายมาจากแคนเอ็กโซนนะฮะอ่าลืมบอกเลย แคนดังอยู่แล้วไอโซนอะ ไหนอยู่ไหน
Chain headshot.
ยังไม่เห็นแล้วเมื่อกี้
All right, let's move out.
อืมโดนฮะ ห้องไม้นะห้องไม้มีอยู่
Headshot.
ยังงงยังงงเอาเอาอย่างงง
Chain headshot.
อย่างงงอย่างงง ผมต้องวอร์มก่อนนะเดี๋ยว test กับพี่ต้นกล้าฮะหนึ่งหนึ่งกับเขาฮะอ่า
Okay, let's go.
ไม่รู้ผมจะเล่นกากแค่ไหนนะฮะ Let's go หมดแม็กนะเกือบเกือบตาย ตัวหนึ่งต้องแม็กหนึ่งนะของผมตัวละแม็ก ไม่ได้ตัวละนัดฮะ
Double kill.
เกือบเกือบเมื่อกี้ผมเกือบละ
Helmet protection.
หัวสวย โอ้โห เมื่อกี้ดูข้างๆสองทางเลยกลัวมันมาข้าง ไม่ เป็นไร
Okay, let's go.
โอ้โหสามดอก หนุกแล้วหนุกแล้วมา
Headshot.
ข้างหลังมา <laughs> โอ้ยเปิดเพลงไปด้วยฮะตอนนี้ <laughs> มันเลยไม่ได้ยิน คราวนี้ผมเล่นด้วยความระแวงฮะไม่ได้ฟังเสียงฮะเพราะเปิดเพลงด้วยครับอ่า ต้องเล่นตาม step เลย step เท่าที่รู้เลยนี้ โดนข้างหน้าข้างหน้าโดนแล้ว ขึ้นแล้วโดนโดนไปดิ เดี๋ยว เดี๋ยวใหม่นะตัวนั้น เจอกัน
Okay, let's go.
ดาวโซนยิง เอ็กโซนมาว่ะแคนเดียวกันมาครับผมอ่ะ ไอเฮียนี่แมนหัวด้วย เอ็กโซนนั่นเนี่ยดับเบิลไอเฮียเนี่ยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก สอง
Fire in the hole! A point!
มีสามดอกตัวเดียวอะ
A point!
ผมจะใช้เลเซอร์ยิงครับ ไม่ปิดเลเซอร์เลย ไม่ใช้กล้องเลยใช้เลเซอร์เล่น
Bomb has been planted.
อือหือมันอยู่ตรงนี้นี่เอง มึงจะโหดไปไหนวะ อย่าอย่ามากผมมันก็ตกนะ คอมก็ตก
Bomb defused.
มามา
Mission fail.
ผมจะเล่นดีๆมา
Okay, let's go. Headshot.
นี่ไงหัวบอกแล้วมันแม่นหัว
Double kill.
จัดการที่นี่ก่อน โอ้จบเลย
Oh yeah!
Okay, let's go.
Bomb has been planted.
อ๋อ
All right, let's move out.
คลิปคลิปนี้ ก็ คลิปนี้จบก็ไปแล้วนะ อ่า ไว้ stream กัน เอ้ย ไว้อัดกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวไปธุระแป๊บนึงละ อ่า โนแบ็กไอ้เหี้ย เฮ้ย ตัวนี้ไงอ่ะ ผมอ่อน เองฮะ อ่าแคนผมมากันเยอะแล้วเอ็กโซน อ่าโดนเฉย
Bomb has been planted.
ฮิปซูเปอร์วี
Red team win.
ว้าว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ อ่า เนี่ยแคนเดียวผมนั้นอ่ะ เอา power อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอตัวลากันไปก่อนนะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน